Of Republic of the Korea.
จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทุกท่านน่ะของ K Culture Supporter ของเราเนี่ยหน้าตาเนี่ยผ่องใสกันเลยทีเดียว
ครับ คืองามจากภายในสู่ภายนอกนะฮะ เพราะต้องบอกว่าเราคัดแล้วคัดอีกจริงๆนะครับสำหรับ K Culture Supporter ทั้ง สิบสี่ ท่านนะครับ ในการเป็นตัวแทนของคนไทยที่ได้เผยแพร่วัฒนธรรมของประเทศเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ
จะว่าไปแล้วนะคะคุณมดเนี่ยจริงๆเราว่านะประเทศไทยกับเกาหลีเนี่ยความสัมพันธ์กันก็เป็นอย่างดีมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมา
ใช่แล้วครับผม
จะมีกันทั้งหมดหลาย ๆ รูปกันเลยนะคะอ่ะเราถ่ายเดี่ยวๆกันไป วันนี้เนี่ยบนเวทีของเรานะคะ นอกจากจะมีผู้ที่ได้รับรางวัล K Culture Supporter ทั้ง สิบสี่ คนแล้วค่ะ เรายังมีแขก วี ไอ พี นะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาถ่ายรูปกันบนเวทีด้วยค่ะ เดี๋ยวเราฟรีสไตล์กันสักหนึ่งรูปดีไหมคะ?